สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ มันทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้อยู่ในสวนทุเรียนครับมาเป็นคณะครับทีมงานนะครับได้พาเรามาเยี่ยมชมเจ้าของสวนทุเรียนแปลงนี้ครับบอกได้เลยว่ามีผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมมากๆในปีนี้ครับเดี๋ยวมาพบกับคณะของเราและก็เจ้าของแปลงเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าแนะนำตัวเริ่มจากด้านนู้นเลยอ่า
ผมพนาสันโฟทีครับ
ครับ
ครับผมเจสซี่ โฟร์ ทรี ครับ
อ่าพี่มนาสันและก็น้องเจสซี่และที่ยืนอยู่ตรงกลางเจ้าของสวน
เจ้าของสวนพ่อสากลชัยครับ
อ่าพ่อสากลพ่อสากลครับตรงนี้สวนทุเรียนอยู่เขตตำบล
รับล่อท่าแซะชุมพรครับ
อ่ารับล่อท่าแซะชุมพรนี่เอง
อืม ครับ
ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
สิบสามไร่ครับ
สิบสามไร่นะครับต้นทุเรียนที่เราเห็นนี่ของคุณพ่อมีประมาณกี่ต้น
สามร้อยครับสามร้อยต้นครับ
สามร้อยต้นสามร้อยต้นอยู่ในช่วงของการออกดอกออกผลผลิตเนาะ
ครับ ออกดอกออกผลผลผลิตได้รับผลแล้วทุกอย่างครับ
อ่า อ๋อมีเก็บมีเก็บไปจำหน่ายบ้างหรือยัง
มีเก็บไปจำหน่ายแปดตันแล้วครับ
แปดตันแล้วแล้วแต่ก่อนได้เท่าไหร่
ครับ แต่ก่อนมันไม่ได้ครับ
ฮะ
แต่ก่อนไม่ได้ มันไม่ได้ช่วงนี้ครับ
อ๋อมันไม่ได้ช่วงนี้
ครับ
นะแล้วดีกว่าทุกปีไหม
ดีกว่าทุกปีครับ
เอาจริงๆเลยพ่อรับเงินไปเท่าไหร่ละ
รับเงินไปรวมทั้งหมดแปดแสน
แปดแสนแล้วโอ้โหยอดเยี่ยมนะครับ
<laughs> ครับ
ก็คือดีกว่าทุกปีใช่ไหม
ดีกว่าทุกปี
อ้าวแน่นอนครับพี่มนาสันมาแนะนำสิ่งดีๆให้ถูกไหมครับ
ครับ ครับ
นะฮะอ่ามาแนะนำอะไรครับให้พ่อใช้อะไร
ไม่ใช่ตัวไอ้โฟทีกับตัวนี้
อ่าใช้ทุกตัวเลยไหม
ใช่ทุกตัวครับสี่ตัวนี่ใช่ทุกตัว
อ่า อ่าใช้ตัวไหนบ้างยังไง
ใช่ตัวตัวโฟทีกับไอ้
สีแดง
สีแดงนี่ควบคู่กับมาฉีดดอกและฉีดใบฉีดต้น
อ่านะครับ
ไอ้ตัวนี้ฉีดต้น
อ่า
ควบคู่กับโฟทีตัวนี้ไอ้ป้องกันโรคเชื้อรา
อ่า อ่า
กับโฟที
อ่าฉีดที่ผิวใบอะไรเงี้ยนะ
ใช่ครับใช่
อ่าก็เสริมความแข็งแรงให้พืช
คือเสริมความแข็งแรงทุกอย่าง คือต้นแข็งแรง
อ่า
คือใบก็ได้ผลดีครับ
อ่าพ่อฉีดไปประมาณสี่เดือนเนี่ยรวมๆแล้วกี่ครั้ง
สี่ครั้งครับ
สี่ครั้งอ่าสิ่งที่เราเห็นจากสี่ครั้งเนี่ยลักษณะต้นลักษณะใบมันเป็นไง
สี่ครั้ง มันแบบว่าสดใสขึ้น
อืม
กว่าเดิมประมาณหลายเท่าแหละสิบเท่าเก้าเท่าสิบเท่านั่นแหละ
อ่า คือต้นมันสดชื่นขึ้น
<laughs> เออโชนมันสดขึ้นคือ ต้นก็สดใสดูน้ำเรื่องของมันมันก็แตกโอ้ต้นนี่ถือว่าเยี่ยม
อ่าอ่า
เยี่ยมจริงๆใช่ใช่
อ่าก็คือเราเห็นสภาพต้นสภาพใบเรารู้เลยว่ามันดีขึ้นแล้วพวกต้นทุนอะไรหลายอย่างได้ลดไหมฮะ
ต้นทุนคือหลาย ๆ อย่างแต่ก่อนผมใช้หนัก แต่ปีนี้ผมไม่ใช่ตัวนี้ประมาณสี่หมื่นบาทแล้ว
อ่า
นี่คือมันได้ผลมาแล้ว
อ่า
ครับนั่นแหละ
ถือว่าเงินบางส่วนเราได้ประหยัดขึ้น
คือคือเงินบางส่วนทุกอย่างมันได้ประหยัดขึ้นหลายกว่าเก่าครับ
อืมอ่า
แต่ก่อนถ้าออกตลาดเนี่ยประมาณหมื่นกว่าหรือสองหมื่นครั้งเดียวนะ
อ่า
อันนี้สองสามครั้งหมด นี่คือถือถือว่าประหยัดต้นทุนได้เยอะ
อ่า อ่า โอเคอ่าอันนี้เป็นความคิดเห็นของคุณพ่อนะครับที่ได้ใช้มาถึงสี่เดือนแล้ว
ครับ ใช่ ครับ
พี่พนาครับมาเห็นของคุณพ่อที่แนะนำสิ่งดีๆให้เป็นไงฮะ
ก็รู้สึกว่าดีใจนะครับที่เกษตรกรเนี่ยสามารถลดต้นทุนได้จริง
อ่า
นะครับ แล้วก็ถือว่าทำเรียนจบเกี่ยวกับเรื่องทุเรียนนะครับ
อ่าอ่าแล้วก็ทุกครั้งที่เรามาเยี่ยมมีการเปลี่ยนแปลงไหมฮะ
มีการเปลี่ยนแปลงทุกครั้งพ่อก็จะอวดทุกครั้งว่าตรงนั้นดีตรงนี้ดีผมก็ต้องตามดูอยู่เรื่อยๆนะครับ
เออ
ดีจริงๆ
นะก็คือเราเห็นแล้วก็ชื่นใจไปด้วยเนาะอ่าน้องเจสซี่
<laughs> ชื่นใจครับ
ครับ
มาเที่ยวสวนทุเรียนวันนี้วันแรกนี่
วันแรกครั้งแรกครับอาจารย์
เป็นไงฮะ
รู้สึกประทับใจแล้วก็มหัศจรรย์ใจกับ โฟร์ทรี ที่ใช้กับทุเรียน
อืม
สุดยอดมากครับ
โอเคอ่ะแสดงว่าการใช้ผลิตภัณฑ์กลุ่ม โฟร์ ทรี กับทุเรียนถือว่าผ่านเนาะ
ครับ
นะครับช่วยให้เกษตรกรลดต้นทุนได้ดีด้วยแล้วก็ผลลัพธ์ของคุณพ่อก็มาแล้ว
ครับ
ได้เงินเข้ากระเป๋าไปส่วนหนึ่งแล้วแล้วยังเก็บอีกกี่รุ่นครับดูแล้ว
อีกประมาณสามรุ่น
อีกประมาณสามรุ่น
ครับ
อ่า
ไม่ประมาณละสามรุ่นจริงๆเนี่ยแหละนี่ดอกนี่ลูกด้วยก็ลูกเล็กอีกด้วย
เออเห็นแล้วดีใจด้วยเลย
ครับ
อ้าวขอบคุณทั้งสามท่านเลยครับผมณัฐวงศ์ มนทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีคร
ครับสวัสัดีครับ
บ ขอบคุณครับ